กำหนดให้มีการประชุมใหญ่สามัญสมาชิกหอในวันนี้ เพื่อพิจารณา ผลการดำเนินงานในรอบปี พิจารณาอนุมัติงบการเงิน ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐในการให้ข้อมูลและข้อข้อความคิดเห็น ร่วมประชุมติดจังหวัดระยอง ผมขอขอบคุณสมาชิกหอการค้า สมาชิก วาย อี ซี
ท่านไปพวกทีมไทยรัฐเรื่องสำคัญสำคัญตามที่เราได้รับฟังก็คือเรื่องของการแก้ปัญหายาเสพติดนะครับที่เป็นปัญหา ไม่ใช่เฉพาะระยองแต่เป็นปัญหาตรวจเยี่ยมมอบนโยบายสำคัญนะครับของจังหวัดระยองให้กับอำเภอวังจันทร์ที่เป็นการ ยงของทัพมาจนตลอดจน อำเภอแกลงหรือพื้นที่อื่นอีกหลายพื้นที่ที่ประสบปัญหา
ครับพี่เอาอะไรพี่
ทราบตามข้อบังคับแล้วว่าเราจะต้องมี การเลือกตั้งกรรมการอย่างน้อย สิบห้า คนและไม่เกิน ห้าสิบ คน
ลาออกนะครับโดยเฉพาะได้ลงมติอนุมัติแล้วเว้นแต่การลาออกเฉพาะตำแหน่งตาม ข้อ สิบเจ็ดวรรค
ครับคุณธินกรครับลาวัลย์เสถียรครับ
เชิญเชิญเชิญมายืนข้างหน้าเลยนะครับ
ครับ
ท่านที่หนึ่งครับเชิญเลย กรรมการถ่ายรูปนิดนึงนะครับ
ผมเอาบนเวทีได้นะครับ พี่ตุ๊กครับ
ไม่เกี่ยว
เราก็ไปดีงั้นอ่ะ
ยังยังยัง
นี้นะครับก็
นั่งไม่เอาเลยอ่ะ
ตามโครงการมานะครับตั้งแต่กันยาปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ไม่เอา
เราลุกเถอะ
ยังยัง
เรามีนะครับ ห้องไผ่ทอง
ถามว่าไงครับ
ที่ท่านลงตำแหน่งต่อไปครับ
ครับ ก็ นโยบายเร่งด่วนเลยนะฮะก็คือต้องรีบผลักดัน การค้าขาย ตอนนี้ที่จะทำเงินได้เร็วที่สุดคืออาจจะต้องไปเร่งการท่องเที่ยว นะครับแล้วในเรื่องของ โครงการต่างๆที่หอการค้าได้ผลักดันมาตั้งแต่สมัยอดีตตั้งเดิมเนี่ยเราก็คงต้องสานต่อแล้วก็ต้องเร่ง ของงบประมาณขอ ทางภาครัฐเนี่ยให้ส่งเสริมและ ดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนเฉลิมบุรพาชลทิศนะครับท่อน้ำดิบอ่างเก็บน้ำต่างๆนะครับต้องเร่งทำ
นะครับในเรื่องของที่นักท่องเที่ยวที่ ที่มาอู่ตะเภาเข้าหมอลำอย่างเงี้ยท่านมีความเห็นยังไงครับบางทีไปพัทยา
คือส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยเขาไปพัทยาเยอะ เพราะว่าระยองเนี่ยไม่มีอะไรดึงดูด ตอนนี้เนี่ยคือภาครัฐเองอ่ะต้องเร่งสร้าง จุดขายหรือพัฒนาจุดขายเดิมที่ระยองมีเนี่ยให้ ดีพัฒนายิ่งขึ้น เพื่อดึงลูกค้าเนี่ยจากต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาในระยอง คือลงอู่ตะเภาต้องเลี้ยวขวาเข้าระยอง เท่าไหร่ นะครับ
ส่วนเราหอการค้าก็ให้การสนับสนุนเต็มที่ใช่ไหมครับเรื่องนี้
เราให้การสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วครับ
ครับ